สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Raptor 180 นะครับผม สภาพเดิมๆนะครับ สวยมากคันนี้ ตัวรถนะครับ พร้อมใช้งานทุกอย่างทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ สวยเดิมเลยคันนี้ มีรอยใช้งานทั่วไปนะครับ ขีดข่วนทั่วไป ท้ายเดิมๆนะครับ ผมล้อยางนะครับ ยางดอกยังหนาๆอยู่เลย ล้อสีส้มๆนะครับ ท่อเดิม ชุดสีเดิมนะครับผม มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะ เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆพร้อมใช้นะครับ สวยใสสะอาดมากๆนะครับ ตำหนิหน่อยนะครับ ตรงเบาะนะครับ มีรอยขาดนะครับ ดูไมล์กัน ไมล์อยู่ 24,000 โลนะครับผม เครื่องยนต์ดีนะครับ นิ่งๆเงียบๆเลย โดยรวมสวยสะอาดมากนะครับคันนี้ ตรงนี้มีรอยหน่อยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 24,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ